ประเทศที่คุยยากที่สุดในภูมิภาคนี้นะกัมพูชาครับเพราะเรายอมเขามาเยอะ
ไม่มีอะไรเลยครับจริงๆแล้วเนี่ยกัมพูชากับไทยเนี่ยค่อนข้างจะมีความชัดเจนในเรื่องของสนธิสัญญาอันเก่าที่ต่างคนต่างยอมรับซึ่งกันและกันอยู่ถ้าหากว่า
ดูต้นเดือนเมษาที่จะถึงนี้ครับเรียกร้องให้รัฐบาลกัมพูชาดำเนินคดีไทยต่อศาลยุติธรรมระหว่าง
เราไม่ไป
เรายอมเขามาเยอะจนเขมรเคลมเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะเราก็เริ่มอ่านศิลาจารึกมากขึ้นเลยต่างๆแล้วก็พบความจริงว่าเป็นแบบนี้แต่เป็นแบบนี้เนี่ยเขายอมรับได้ไหมมันเกิดจากยุคช่วงมหิธรปุระนี่แหละที่มีชัยวรมันที่6เป็นต้นราชวงศ์ขึ้นมาเจ้าที่เป็นไทยกระไดเจ้าที่เป็นมอญที่อยู่ในพื้นที่ประเทศไทยอะไรก็ตามก็อยากยกลูกสาวให้นะเพื่อเชื่อมกับชัยวรมันที่7ท่านมาอยู่ในไทยมานานน่ะมาอยู่ลพบุรีนานอยู่พิมายนานทำให้ท่านสามารถเชื่อมโยงกับกลุ่มคนในลุ่มน้ำเจ้าพระยาได้วัฒนธรรมเราก็มีของเราพม่าก็มีของพม่าเราก็ไม่เคยไปเคลมของพม่านะอาจารย์กัมพูชาเนี่ยจะเลือกตั้งทีไรนะอาจารย์จะให้ไทยเป็นตัวร้ายทุกทีฉันจะไปเอานั่นคืนมาเอานี่คืนมาจากประเทศไทยประเทศไทยขโมยไปอย่างเงี้ยคือการเมืองกัมพูชาเนี่ยทำให้เกิดความขัดแย้ง
ประเทศเพื่อทวงคืนดินแดนกัม
เราไม่ไปหวั่นไหวต่อการ นำเสนอของฝ่ายค้านเพราะบางทีฝ่ายค้านทางฝั่งกัมพูชาก็มักจะยุให้ตีกัน ซึ่งเราอย่าไปหวั่นไหวนะครับทุกอย่างตรงไปตรงมาไม่มีอะไรหรอก
กับท่านแพทองธารกับท่านฮุนมาเนตที่เป็นนายกรุ่นลูกอะเขาสามารถจูนกันได้ไหมคะ
แน่นอนครับแน่นอนครับ พ่อกับพ่อเพื่อนกันลูกกับลูกเพื่อนกันไม่มี
ก็คือไม่มีปัญหาเรื่องการส่งต่อ generation จากพ่อไปถึงลูก
ไม่มีครับไม่มีแน่นอนไม่มีแน่นอน
สวัสดีครับ FC แฟนคลับช่องพี่หลวงมาไกลนะครับสำหรับคลิปนี้ เรามาดูปัญหาเรื่องของเขมรนะครับได้ยินนายทักษิณบอกแล้วใช่ไหมว่าเป็นเพื่อนพ่อก็เป็นเพื่อนลูกก็เป็นเพื่อน ไม่มีปัญหานะครับชายแดนไทยเขมรแต่ท่าน FC ครับทุกท่านครับในขณะที่ฝ่ายเขมรเนี่ยเขาประชุมเตรียมความพร้อมในการเจรจากับฝั่งประเทศไทยของเรานะครับก็มีการ ชื่นชอบชื่นชมเหลือเกินกับปฏิบัติการภาคสนามของประเทศเขมรนะครับซึ่งเขาบอกว่า นี่แหละ ทางทหารของเขาเนี่ยปกป้องอธิปไตย ของประเทศเขมรได้เป็นอย่างดี นะเป็นที่น่าชื่นชอบชื่นชม สิ่งนี้รายงานข่าวจาก เขมรไทม์นะเขมรไทม์เขาก็ ออกอากาศเขาก็เผยแพร่บทความข่าวนะครับแปลมาจาก Google นะครับนะ นายรัมเซียนะครับรัฐมนตรีประจำสำนักเลขาธิการกิจการชายแดนของรัฐนะเป็นประธาน การประชุมเพื่อรับฟังรายงานและทบทวนความคืบหน้ากิจการชายแดน สำนักเลขากิจการชายแดนของรัฐนะครับ เรื่องพรมแดนไทยกัมพูชานั้นนายกรัฐมนตรีได้ชี้แจงว่ากัมพูชาได้มีกำหนดพรมแดนระหว่างประเทศไว้แล้วตามสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสเมื่อปีพ.ศ. 2447 และพ.ศ. 2450 อย่างไรก็ตาม เครื่องหมายพรมแดนบางส่วนสูญหายไป จึงจะต้องมีการเจรจากับฝ่ายไทยอีกครั้งเพื่อสร้างเส้นพรมแดนที่ชัดเจนในพื้นที่ทันทีนะครับสิ่งสำคัญคือข้อตกลงทั้งหมดจะต้องสอดคล้องกับกฎหมายระหว่างประเทศสนธิสัญญาทางประวัติศาสตร์และความเป็นจริงในปัจจุบัน เพื่อให้แน่ใจว่าทุกจะเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายเนี่ยอันนี้มันมีข้อน่าสังเกตก็คือว่าเขมรยอมรับนะครับในสนธิสัญญา สยามฝรั่งเศสนะครับแล้วก็กฎหมายระหว่างประเทศแต่เขมรเขามาเพิ่มเติมตรงที่ว่าความเป็นจริงในปัจจุบันและก็ทางประวัติศาสตร์2ประเด็นนี่แหละครับ ที่เป็นสิ่งบอกเหตุว่าเขมรเนี่ยมันต้องการนะครับที่จะ เข้ามาลุกล้ำหรือเข้ามายึดแผนยึดที่ของปราสาทตาเมืองธมนะครับ โดยกล่าวต่อไปว่าเพื่อเป็นการปกป้องสันติภาพเอกราชและบูรณภาพดินแดนแห่งประเทศเขมร เจ้าหน้าที่ได้นำเสนออัปเดตความคืบหน้าปัญหาของชายแดนเขมรไทยนะครับ ระบุว่าจะมีการปรับปรุงเพิ่มเติมเน้นย้ำว่าการพิจารณาเหล่านี้จะช่วยกำหนดทิศทางในการเจรจานำไปปฏิบัติจริงกับเพื่อนบ้าน เป็นไงล่ะครับ ความสำคัญทางประวัติศาสตร์ความพยายามในการกำหนดเขตแดนของเขมร สุดท้ายเขมรก็จะเอาเรื่องประวัติศาสตร์ของเขมรนะครับขึ้นมา เป็นประเด็นในการ ถกเถียงนะครับก็ประมาณว่าไอ้ปราสาทหินลักษณะนี้เป็นของเขมรอยู่ที่ไหนก็เป็นของเขมร เขมรก็จะเคลมเอาประมาณนี้นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละทำให้ฝ่ายเขมรเนี่ยระดมมวลชนขึ้นมาในพื้นที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นปราสาทตาเมือนหรือแนวชายแดนต่างๆและที่สำคัญก็ที่น่าเป็นห่วงก็คือว่ามีการนำทหารขึ้นมาครับนะ เอาทหารแต่งกายแต่งเครื่องแบบทหารมาปรากฏตัวตามแนวชายแดนเยอะมากแต่มาในรูปแบบการมาเที่ยวมาชมอันนี้มันผิดปกติครับนี่อาจจะเป็นการเคลื่อนกำลังประชิดชายแดนไทย ในมิติใหม่ในรูปแบบใหม่ด้วยเล่ห์เพทุบายใช่ไหมพอเราท้วงติงไปหรือตั้งคำถามไปว่าเอ๊ะทำไมทหารเขมรเข้ามาประชิดชายแดนเยอะมันก็จะบอกว่าอ๋อเขามาเที่ยวมาชมปราสาทนู่นนี่นั่นซึ่งเป็นของเขมร แล้วก็ลงกลับไปอยู่อันนี้ก็เป็นข้อสรุปได้ว่ากำลังพลของทหารเขมรประชิดชายแดนไทยจำนวนมาก ในยะนี้น่าจะ ฝ่ายความมั่นคงไทยเราก็น่าจะจับตาดูอยู่นะครับในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาท่านแม่ทัพของประเทศไทยท่าน บุญศิลป์นะครับภาคกลางท่านก็ได้ลงพื้นที่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของไทยก็ได้ลงพื้นที่ ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจตรวจความพร้อมต่างๆอยู่ซึ่ง น่าเป็นห่วงนะครับถ้าเขมรมั่นใจขนาดนั้นถ้าอยากเกิดก็เปิดมานะครับFC มีความเห็นประการใดลอง ให้เสนอความเห็นคอมเมนต์เข้ามานะครับพี่หลวงอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ฟังคลิปให้จบนะครับแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับพี่หลวงมาไกลด้วยนะครับ อยากจะดับซ่าเขมรนะครับนะเปิดมาเมื่อไหร่ได้ฉะให้จบนะครับขอบพระคุณทุกท่านในการรับชมรับฟังครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบพระคุณและสวัสดีครับ
ឯងមកឆៅឆៅចុះអត់មានរាយការណ៍ប្រាប់គេទេមក ចេះចេះ
อย่าชี้หน้าอย่าชี้หน้าอย่าชี้หน้า
ហ៎
ที่เมาอยู่ไหม
วาง
อย่าไปชี้หน้า
លេងមក មក
ที่เมาอยู่ไหมผมจะได้คุยได้ ไอ้ตรงเนี้ยมันมีเพิง ที่คุณทำแหละท้ายแปลงเกษตรเนี่ยอย่าลุกล้ำเข้าไปอีกนะครับ
តែចូលមកផុតដង sector ហ្នឹងទៀតត្រូវហើយណាអត់មានចេះទេណា
ให้ไปรื้อออก ใครทำให้ไปรื้อออก
ប្រាប់ទៅ ប្រាប់គ្នា
อย่าชี้หน้า
ហើយក្រោយ អត់មានឃើញមកពៀនចេះទៀតទេណា
อย่าชี้หน้าอย่าชี้หน้า
មកមុន មកសរាយការណ៍ ប្រាប់អត់មានមកឆៅឆៅចេះទេណា
พูดอะไร พูดอะไรวะ ว่าวันหลังอย่ามาแบบนี้
มาใหม่ที่ให้รายงาน
บอกก็ด้วยอย่าชี้หน้า
เพื่อประชาธิปไตยนะครับก็ได้บอกในนั้นว่า